สวัสดีทุกคน คลิปนี้เราพาทุกคนมาเปิดคลิปอยู่เขตบริเวณ บ้านโพนสีใต้เนาะโดยคลิปนี้ เราจะพาทุกคนมาอัปเดตเบิ่ง ตัวเมืองโพนโฮงหรือว่า อ่าเขตเทศบาลเมืองโพนโฮงใน ปัจจุบันว่ามันเป็นจั่งใดหรือว่ามีการพัฒนาไปแนวใดแด่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนำกันทุกคน เขตนี้จะเป็นเขตบ้านโพนสีใต้แล้วก็จะเอิ้นว่าเป็น เขตเทศบาลของเมืองนั่นแหละก็จะพาเลาะไปฮอดพุ่นเขตตลาดพุ่นเนาะเพราะว่าอ่า เมืองโพนโฮงนี่ก็จะเป็นอีกเมืองหนึ่งที่ ขึ้นกับแขวงเวียงจันทน์นั่นเองก็จะเป็นแขวงหนึ่งที่ติดกับ อ่านครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้มันยังรถดามอ๋อ แกเห็นทุกคนเต็มรถเลยเป็นตาย้านเว้ย เห็นหล่นอีก มันตกลงมาใส่รถกระเจ้านี่อู้อันตราย ขอแสงก่อนยาน ทางด้านหน้าเราก็จะมี <coughs> เป็นห้องหมอเมืองเนาะทุกคน ขออภัยเนาะเมื่อกี้ <laughs> มาหัดขอพอดีก็แห้งในขี่รถเดินทางมาก็สิฮอดกะบ่ง่าย อ่าพาคลิปให้ทุกคนเบิ่งมาตั้งแต่ ที่เกิดมาก็เป็นอีกคลิปหนึงแต่ว่ามาฮอดนี้เราก็เฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึงเพื่อที่จะแยกให้เบิ่งเห็นเฉพาะเขตตัวเมือง ของเมืองโพนโฮงนี้ ทางแยกที่ทุกคนเห็นอยู่เบื้องซ้ายที่เรากำลังถ่ายนี่จะเป็นทางแยกเข้าไป อ่า คิวรถไฟเมืองโพนโฮงเนาะโอ้เดี๋ยวนี้มีคิวรถโดยสารอยู่นี่ เอ้า คิวรถโดยสารมาอยู่นี่ แต่ก็มันอยู่ไกลตลาดทุกคนเราบ่แน่ใจว่าหยังเขาคือเปลี่ยนน่าจะเป็นนำเขาเจ้ามันยักย้ายมาไกลรถไฟเนาะ อันนี้เป็นเขต ของโรงหมอเนาะโรงหมอแขวง บ่แม่นโรงหมอแขวงขอโทษ โรงหมอเมือง ก็จะมีธนาคาร อันนี้เป็นธนาคาร แอล ดี บี แล้วก็ธนาคารอ่าก็พัฒนาลาวเนาะน่าจะเป็นพัฒนาลาว เขตบ้านน้ำลินแล้ว อันนี้โครงการพัฒนา แหล่งน้ำใต้ดินน้ำบาดาลนั่นนะ เห็นปะ โรงเรียนมัธยมสมบูรณ์โพนโฮง อ๋อ โรงเรียนม.ปลายเพิ่นจะอยู่นี่ อยู่เขตบ้านน้ำลินนั่นเอง ทางด้านหน้านี่บนกายรถไป พุ่นแหละบนที่เราเห็นรถน้อยๆพุ่นจะเป็น ทางเข้าไป บนจุดขึ้นลงของทางด่วน นครหลวงเวียงจันทน์วังเวียง เขตบ้านน้ำลินเมื่อก่อนจะเป็นเขตบ้านที่เอิ้นว่ามีความเจริญนะทุกคนเพราะว่าแต่ก่อน ตลาดก็อยู่พี่อยู่น้ำลินพี่เนาะ เดี๋ยวๆให้เบิ่งทางก่อนทางเข้าไปทางด่วนบางงาม แต่ก่อนนี่นี่อยู่ทางหน้านี่จะมีตลาดก็คือตลาดเมืองโพนโฮงแหละ แต่ว่าเนื่องโดยเพิ่นมีการเปลี่ยนแปลงเนาะเฮ็ดตลาดใหม่ ตลาดตัวเก่ามันแคบเพิ่นว่ามันก็เฮ็ดตัวใหม่อยู่ข้างหน้าพู้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเบิ่งฮอดตลาดพุ่นแหละเนาะตอนนี้อยู่เขตตลาดเก่านี่เบิ่งขวานี่ อันนี้เป็นเขตตลาดเก่าเห็นบ่บ่รถจอดหลายๆนี่จะเป็นตลาดเก่าในเมื่อก่อนเราเคยอ่าแล่นรถโดยสารไปแอดรถให้พอพอเขตบ้านเราก็บ้านนอกเนาะก็สิมาลงตลาดก็มาใกล้มาเข้ามาลงตลาดอยู่พี่ตรงกันข้ามกันนี่ก็จะเป็นธนาคารการค้าไปในทางต่ออันนี้จะเป็นเขตที่ว่าเจริญที่สุดของเมืองโพนโฮงแล้วได้นี่นะแต่ก็จะพาเลาะเนี่ยมันมีสามแยกข้างหน้าทุกคนสามแยกข้างหน้าคันเราเลี้ยวขวามันจะไปสู่เทศบาลแขวงเวียงจันทน์ก็คือไปซอดออกมันเกินผลก็ได้ หรือว่าไปทางทาราดก็ได้เนาะเดี๋ยวจะพาทุกคนเลี้ยวขวานิดนึงก่อนที่จะเลี้ยวกลับมาเพื่อไปทางตลาดเนาะก็คือนี่บริเวณนี้เราจะพาเลี้ยวขวาไปเบิ่งแถวเทศบาลจักหน่อยแล้วก็สิเลี้ยวกลับมาสิพาไปเบิ่งเขตตลาดต่อไป อันนี้น่าจะเป็นเขตบ้านพลงามแล้วเดี๋ยวจะพยายามเบิ่งป้ายบ้านอืมเฮาก็บ่ได้มาโดนละก็เลยว่าอยากหลงๆลืมๆแด่ถึงสิเป็นแขกตัวเองก็ตามเพราะว่ามันกับมันก็ยังบ่แม่นบ้านเฮาแหละคือเก่าเอ๊ะไปบ้านพลงามอยู่เพ่นะนี่นี่บ้านพลงามเหนือก็สิประมาณนี้ออกมาแค่นี้ก็ไปซอดใส่อ่ามันเกินเดี๋ยวจะพาทุกคนเลี้ยวบนนี้เลี้ยวกลับเพื่อไปทางตลาด อันนี้มันเส้นทางไปวิทยาลัยเทคนิคแขวงเวียงจันทน์ไปเทศบาลแขวงเวียงจันทน์ไปซอดบ้านเกินหรือว่าไปซอดเขื่อนไฟฟ้าน้ำเงื่อมสองเนาะกับเข้าสู่เขตเทศบาลแขวงโอ้ยเทศบาลเมืองหรือว่าไปเขตตลาดเพราะออกมาทางนอกพี่มันก็ไปเขตทางซานเมืองแล้วคาสิเว้ามันก็เป็นตัวเมืองนึงอะไรคาสิเว้ามันก็เจริญกว่าเมืองหินเหิบเพราะว่าขนาดบ้านเราอยู่เมืองขึ้นกับเมืองหินเหิบทุกคนเวลาออกตลาดบ่ได้บ่ได้มาตลาดหินเหิบได้กลับกันเราต้องมาตลาดโพนโฮงจังซี่นะไปตลาดโพนโฮงก็ถือว่าเป็นตลาดใหญ่เป็นตลาดที่อ่าผู้คนที่อยู่เขตนอกตัวอย่างเขตนาพงเวียงคำหรือเขตหินเหิบที่นะก็เจ้าก็มักมาลงตลาดอยู่พี่ซื้อเครื่องอยู่พี่ไปกินตัวอย่างแนวกินสินะเป็นอาหารทะเลบ่หรืออื่นเครื่องใส่ต่างๆก็มาเอาอยู่พี่ นี่ห้องการการเงินเมืองโพนโฮงขึ้นนี้ขึ้นไปนี่มันจะเป็นภูสูงๆสำหรับตัวเมืองโพนโฮงนี่ก็จะพาทุกคนเลาะอยู่แถวเขตนี่แหละทางเลขที่สามนี่อันนี้มันอย่างหาอาหารโมนี่อ๋อเพิ่นทำจัดงานเนาะโอ้ทางงามเลยทุกคนงามทางงามละบ่มีคุ้มหลายละมาเมื่อก่อนโอ้ยคุ้มหลายบ่ฮู้ว่าเราอยู่เขตบ้านในตอนนี้เอ้ามีฮอต ซี พี ซี พี ก็มีแล้วเด้อทุกคนเจริญแล้วเด้ออยู่ที่นะทางหน้าก็จะเป็นเขตตลาดตลาดเมืองโพนโฮงนั่นเอง <coughs> ก็มีคนส่งมีอย่างเนาะมีสูตร Honda นำเด้นี่โอ้เปลี่ยนไปหลายแต่ก่อนแล่นรถโดยสารนำพอเกือบทุกมื้อเนาะเป็นแอดให้เพิ่นพาผู้คนมาซื้อเครื่องอยู่พี่ละไปขายอยู่เขตบ้านนอกเขาแต่ก่อนบ่ได้มีสำหรับอ่าศูนย์ Honda แต่ว่าปัจจุบันนี้มีแล้วศูนย์ Honda เขตนี้ก็จะเป็นเขตชุมชนตลาดคันสิว่าล่ะอยู่นี่ตลาดของเพิ่นมาอันนี้มันตลาดโพนโฮงเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปแวะเบิ่งบ่อนอ่าบ่อนคิวรถอันนี้จะเป็นตลาดทางเข้าของเพิ่นทุกคนเข้าไปบ่อนฝากรถทางหลังนี่นี่อันนี้จะเป็นคิวรถในเมื่อก่อนน่ะแต่ว่าเมื่อกี้เราเห็นบนคิวรถบนไกลเราเปิดคลิปก็คืออยู่คนสีใต้พุ่นน่ะเอออันนี้ก็ยังน่าจะยังเป็นคิวรถเมล์เนาะตัวนี้สำหรับตัวนั้นน่าจะเป็นคิวรถแบบว่าเขตใกล้ตัวอย่างว่าไปพับบองแถวนพงเวียงคำจังซี่ก็โอ้อันนี้อยากเซาไว้แต่ก่อนอันตึกสูงๆตึกแถวนี้นะจะมีอันนี่ก็ก็จะว่ามีคนมาเช่าขายเครื่องหลายแต่ปัจจุบันนี้เช่าหลายตั้งแต่โควิดมาอยู่ในคิวรถนี่ก็จะมีอันนั้นทุกคนขายขายข้าวจกข้าวจีเครื่องฝากของตอนเพราะว่าบ้านนอกก็คือโหแหละเวลา <laughs> ออกมาจังซี่นะเวลากลับบ้านก็ซื้อข้าวจี้คือยังกลับไปแต่ว่าจังน้อยเราสิมารีวิวตลาดก็จะเป็นอีกคลิปนึงเนาะทุกคนเราจะอ่าเฮ็ดอีกคลิปนึงจะได้ซื้อเครื่องกลับบ้านได้อันนี้มันอย่างหานอาหารไซมอนอ่าหานอาหารมันแซ่บได้เคยเคยเคยมาแวะกินตลอดอยู่เวลากลับบ้านแต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยได้กลับบ้านน่าจะปีหนึ่งแล้วหรือว่าสองปีครับบ่จื้อละบริการโอนเงินด่วนภายในต่างประเทศโอ้ยนี่ครบเลยเขตบ้านนะก็เอาอยู่พี่ละเครื่องนะแม้กระทั่งบ้านเราบ้านนอกมีไหมแล้วยังจะได้บานวงกบมายังประตูยังนะบางทีบางคนยังได้มาซื้ออยู่พี่นะ อ๋อมีตึกงามๆอยู่นี่ อันนี้ก็จะเป็นเขตเขตซานออกมาเป็นก็สิว่าเอาเอานอกๆนิดนึงแล้ว หรือว่าซานเมืองก็ยังยังบ่แม่นเขตซานเมืองดอกเขตนี้ก็ยังใกล้ตัวเมืองอยู่ เข้าไปในนี้จะเป็นโรงเรียนสอนขับรถ สอนขับรถหนึ่งก็นอกกอกโอ้นั่นน่าจะเป็นบ้านนอกกอกล่ะตัวนี้ โคลาวแค่โอ้ มีสวนโคลาวบักใหญ่อยู่นี่ เมื่อก่อนกันเอาชื่อบ่ผิด มันน่าจะเป็นโรงอ่า บ่อนขายเครื่องก่อสร้างหั้นนะ ร้านขายเครื่องก่อสร้างแล้วก็จะมีโรงบล็อกโรงหยัง อันนี้ เอ้าเซาไปเบิดละ ม้างละ เราบ่ทันเห็นซ้ำ โอ้ เฮ็ดงามอยู่เดะแต่ว่าเซาก่อน น่าจะเจ๊งไป ร้านขายยาใหญ่ๆนี่ก็มี เรือนพักจันดาราหนึ่ง อันนี้จะเป็นเขตนอกแล้วเนาะก็ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปปิดคลิปทางด้านหน้าเลาะจักหน่อย มันก็บ่ได้กว้างเลยทุกคนเขตเมืองโพนโฮงนะ อ่าบ่แม่นว่าบ่ได้กว้างเขตเทศบาลมันบ่ได้กว้างแต่เขตเมืองเขตเมืองมันกว้างอยู่นะแต่เขตเทศบาลก็ แคบๆเขาสิว่า อันนี้ยังดีกว่าเมืองหินเหิบเมืองหินเหิบนี่ บ่ได้มีหยังเลาะเอาเนาะหน่อยเดียวเนาะเดี๋ยวไปนี่เราสิอัปเดตเมืองหินเหิบให้เบิ่งอีก เพราะบ้านเราก็อยู่หินเหิบพุ่น บ่เห็นปลายบ้านปานนี้ น่าจะเป็นหนองกอกละเขตนี้ โอ้เห็นรถโดยสารแล้วขึ้นฮอดทุกคน แต่ก่อนไปเข้าโรงเรียนอยู่วังเวียง ขี่รถโดยสารนี่แหละมา ตอนแลงแล้วก็ เลิกโรงเรียนแล้วก็นั่งรถอันนี้มามาลง มันมีทางอ้อมเข้าบ้านทางบ้านเรามันพัดบ่มีอัน รถโดยสารตอนตอนเที่ยวตอนแลงจังซี้นะเพราะว่ามื้อหนึ่งมันสิมีเที่ยวหนึ่งเราต้องได้ย่างเข้าบ้านอีก <laughs> ย่างเข้าบ้านประมาณ โอ้ ประมาณยี่สิบสามสิบกิโล อ่ะ ย่างมันง่ายตะกี้ อ่าแต่ก่อนคือว่ามีปตทอยู่นี่บ่มีแล้วบ่เห็นเว้ยหรือว่าจื่อผิด อ๋อปตทมันน่าจะอยู่แถวใกล้แสนสุมพุ่นเนาะ โอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ สิพาเบิ่งประมาณนี้สำหรับอ่าเป็นการอัปเดตเนาะตัวเมืองโพนโฮงในปัจจุบันนี้ นี่เป็นปั๊มหยังปั๊มกาดาวเด้อบ่ฮู้หยังปั๊มสตาร์บ่ปั๊มหยัง เนาะให้เบิ่งมาจนฮอดจนนี้ก็ฝากทุกคน กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วย เดี๋ยว เราเดินทางผ่านเมืองใดก็จะพยายามอัปเดตให้เบิ่งก็ยังสิมีอีกเมืองหนึงก็คือเมือง หินเหิบก็คือทางเข้าบ้านเราเอง